สามเทคนิคขับไขมันออกทางเหงื่อ มีคนมาถามผมเยอะมากเลยว่ามันจริงไหมที่เราสามารถขับไขมันออกทางเหงื่อได้ ผมบอกว่าจริง แต่จริงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่าในองค์ประกอบของเหงื่อที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเกลือบวกน้ำ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเกลือบวกน้ำ ถามว่ามีไขมันไหม มี มันเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะน้อยกว่านั้น เขาเรียกว่ากรดไขมันที่เรียกว่า fatty acid หรือกรดไขมันนั่นเองอะมันออกมาพร้อมเหงื่อแต่มันออกน้อยมาก หลายคนบอกว่าโอเคคุณหมอ มันออกน้อยเข้าใจ แต่ถ้าอยากให้มันออกเนี่ยทำยังไง ผมจึงแนะนำเทคนิคแบบนี้ ข้อที่หนึ่งคือต้องดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายทำไมต้องดื่มน้ำ เพราะคุณอย่าลืมนะว่าถ้าน้ำน้อยร่างกายก็จะสงวนน้ำไว้ในร่างกายแล้วไม่ขับออก ดังนั้นการดื่มน้ำก่อนออกกำลังกาย หนึ่งถึงสอง แก้ว จึงเป็นการทำให้ร่างกายมีน้ำเพียงพอที่พร้อมจะขับออกมาทางเหงื่อ ข้อที่สองคือต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยวิธีไหนก็ได้ แล้วออกกำลังกายในที่ที่อุณหภูมิค่อนข้างอบอุ่นหรือค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งก็ได้ เพื่อทำให้เหงื่อออก แต่บางคนบอกว่าไม่ชอบอะถ้าออกกำลังกายแบบร้อนๆแล้วจะรู้สึกแบบเหนียวเนื้อเหนียวตัว งั้นผมแนะนำแบบนี้ ให้ออกกำลังกายในห้องแอร์ก็ได้ ให้ออกกำลังกายประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันที่พุงออกมาอยู่ในกระแสเลือด คุณก็ทำข้อที่สามคือไปเข้าห้องอบไอน้ำ เข้าห้องอบซาวน่าแบบนี้ เพื่อทำให้เหงื่อเนี่ยมันออก เพราะพอรูขุมขนเปิดเนื่องจากอากาศในห้องอบไอน้ำใช่ไหม มันก็จะมีเหงื่อออกมา พอมีเหงื่อออกมา มันก็จะมีกรดไขมันหลุดออกมาด้วย ดังนั้นตอบแล้วนะ ในเหงื่อมีกรดไขมันได้ แต่ปริมาณน้อยแค่อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของนี่ออกมา แต่ถ้าอยากออกให้ทำสามข้อนี้ ใครฟังไม่ทันให้ฟังซ้ำๆ เราจะรู้ว่าถ้าอยากให้กรดไขมันออกทางเหงื่อให้ทำตามที่ผมบอกในคลิปนี้ สำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีเหงื่อ แต่อยากให้เหงื่อออกเยอะๆนะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือก่อนออกกำลังกายให้ดื่มกาแฟนะครับ กาแฟที่ผมทานเนี่ยจะเป็นกาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลางผมทำเองนะครับ ชื่อ เฟอร์มาคอฟฟี่ นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนลองทานดูครับ แค่ซองแรกนั่นแหละ ทุกคนจะเห็นลักษณะแปลกๆอย่างหนึ่ง คือจะรู้สึกว่าเหงื่อออกง่าย มีอาการคือจะรู้สึกว่าเวลาออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่ามีแรงมากขึ้น ผมไม่ได้ใส่ยาอะไรเข้าไปนะครับ แต่เผอิญว่าข้างในเนี้ยผมให้พี่สาวผมที่เป็นเภสัชกรเนี่ยเขาใส่กาแฟสำเร็จรูปเข้าไป ซึ่งเป็นกาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลาง เสร็จปุ๊บใส่สารสกัดจากมัลเบอรี่ สารสกัดจากขิง สารสกัดจากงาดำนะครับ สารสกัดจากโกจิเบอรี่ แอลคาร์นิทีน ผักโขม วิตามิน บี หนึ่ง หก แล้วก็ สิบสอง แล้วก็หญ้าหวานเข้าไป เพื่ออะไรครับ เพื่อสารอาหารเหล่านี้นะครับจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีเหงื่อออกมากขึ้น กระตุ้นการ burn มากขึ้นนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่บอกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเหงื่อ อยากจะ burn มากขึ้น อยากจะให้เหงื่อออกมากขึ้นทำยังไงก็ดื่มกาแฟแค่หนึ่งซองนะครับ ผสมน้ำธรรมดาน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้หรือน้ำร้อนก็ได้ครับ ดื่ม ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนออกกำลังกายจะกระตุ้นการขับเหงื่อนะครับสำหรับใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้โชคดีมากเลย ผมให้ราคาพิเศษแล้วกัน ปกติกล่องหนึ่งราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าใครฟังไลฟ์นี้นะครับผมให้ราคาพิเศษที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท พิมพ์กาแฟนะครับ พิมพ์คำว่ากาแฟนะครับ แล้วแคปหน้าจอนะว่าฟังจากคลิปนี้ว่าหมอทีมให้ราคาพิเศษที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ